สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสเวตเตอร์นะคะ
ไปเอาผ้ารอง
เป็นงานญี่ปุ่นรถไอทีนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ ลูกค้าจ๋า
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบตัวค่ะ
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ ห้าสิบสี่ บาทนะคะ
อ่ะ
เป็นหมวดกางเกงสเวตเตอร์ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่าย
ค่ะ จ้า
ใส่ง่ายพ่อค้าแม่ค้าต้องมี พ่อค้าแม่ค้าต้องมีติดร้านนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำเดียวเรามาดูกัน
จ้า
เป็นหมวดการโอ้ก็ไม่แท้
เอา
ป้าลูกค้าจ๋าใหม่มาก
ค่ะ
ไม่สะอาดค่ะภาพมาเรียบร้อยมากค่ะนางค่ะ เป็นหมวดกางเกงสเวตเตอร์ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะ
จ้า ใช่แล้วค่ะ
เป็นเนื้อผ้านุ่มๆใส่สบาย วัยรุ่นชอบอ่ะไว้ทำงานใส่ดีใส่นอน
จ้า ได้ ค่ะ
ลำลอง
ค่ะ
ใส่เล่นใส่เที่ยว
ได้หมด
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่
ค่ะ
แต่เป็นเนื้อสเวตเตอร์ค่ะลูกค้าจ๋าผ้าก็จะใหม่ๆนิดนึงนะ ราคา หกพันห้าร้อย บาทเอาไปเลยเกรด A
จ้า
ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำบ่อยมากเอาไปเลยเกรด A
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปเลยคุณภาพเกรด A ผ้าก็จะใหม่ๆหน่อย ผ้าก็จะเงาๆหน่อย
ค่ะ
นะคะ ไปต่อจ้า
ปาดอ่ะลูกค้าจ๋าตัวแรกมาก็ Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วเป็นขาจำด้วย ลูกค้าจ๋าตัวไม่ค่ะ
ฝนตกเหรอ
ตัวนี้เป็นขาจำด้วยนะคะ
อ๋อ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย เป็นกางเกงเนื้อสเวตเตอร์นะคะ ลูกค้าจ๋าคือเรียกได้ว่าใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ยังคงเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์
ใช
นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าบางตัวจะเป็นคล้ายๆกับขาห้าส่วน
่ค่ะ ค่ะ
ห้าส่วนแล้วก็ขายาวนะลูกค้าจ๋าขาจ้ำขาไม่จ้ำมีขามานะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เรื่องโทนสีก็ขาด้วยนะคะ
ค่ะ จ้า ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอ่ะแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ใครที่ตามหากางเกงแบบนี้แนะนำได้เลย เป็นกางเกงผ้าสเวตเตอร์ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลย ลูกค้าจ๋าป๊าดใส่ได้แบบว่าทั้งหญิงทั้งชายเลยนะคะ
Uniqlo ค่ะ ใช่ค่ะอ่าแบรนด์ก็จะเยอะๆหน่อย
จ้า
ลูกค้าจ๋า Uniqlo ก็จะเยอะๆนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋า
อุ๊ย Uniqlo จ้า
Uniqlo เรียงกันมาเลยอ่ะ Uniqlo จ้าลูกค้าจ๋างานญี่ปุ่นขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นของ
จ้า อ่า
Uniqlo
จ้า
แต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์อย่างอื่นนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามารุ้นกันอีกรอบนะคะเรื่องโทนสีก็ประมาณนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแนวแบบว่าหวานๆเนาะ
จ้า
แบบว่าแบบว่าเทาบ้าง
ได้ค่ะ
สีแบบว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่าย
ได้ค่ะ จ้า
พ่อค้าแม่ค้าสามารถเอาไปต่อยอดได้เลย
ได้ค่ะ
กระสอบนี้ในราคา หกพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจากคุณภาพเกรด
ค่ะ
A นะ
จ้า
ลูกค้าจากขายตัวละร้อยอย่างได้ แต่ว่า Uniqlo จะเยอะๆหน่อย
ได้ค่ะ
อันไหนที่เป็น
ใช่ค่ะ
Uniqlo ไหนที่เป็นขาจ้ำลูกค้าจะคัดแยกออกมาทำราคาได้ ดูค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo ตัวนี้นางจ้ะ
ป๊าด
ผู้ชายใส่ได้อะ
ได้ค่ะ
ผู้หญิงใส่ดีอะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าดูค่ะ ทรงไซส์สไตล์ได้หมดเลยเน้นย้ำอีกรอบค่ะลูกค้าจากกระสอบนี้ในราคา
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A
ค่ะ
เกรด A ยั่วๆนะค
อ่ะสวัสดี
ใช่แล้ว
ะ
ลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ
ค่ะ
คุณอ้อยสอบถามมานะคะ เสื้อคอตตอนเน้นไซส์ L ตอนนี้กระสอบเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นเสื้อไซส์ L ตอนนี้สินค้าหมดนะคะ ลูกค้าจ๋า แต่ถ้าเป็นเสื้อคอตตอนมีนะคะ มีงานญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้เน้นไซส์ L นะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนกุดแขนยาวไซส์อยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ แต่เป็นผ้าคอตตอน แต่ถ้าเป็นไซส์ L นะคะ สินค้าหมดจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วถ้าเป็นไซส์ L จะเป็นรวมผ้านะคะลูกค้าจ๋าจะไม่ได้แยกเป็นแบบว่าเป็นผ้าคัตตอนนะคะ
แต่ อ่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าถามราคามาใช่ไหมคะ
อ่ะ
ถ้าเป็นอ่าผ้าคอตตอนงานญี่ปุ่นร้อยโลหมื่นสี่ค่ะ
ค่ะ
ไซส์ L สี่สิบห้าโลห้าพันจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo จ้า
จ้า
Uniqlo จะเยอะๆนิดนึง
ค่ะ
อ่ะ Uniqlo ก็จะหลากหลายนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบบนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Uniqlo จ้า
เหมือนกันจ้า
Uniqlo จ้าเน้นย้ำเรื่องความยาวลูกค้าจ๋าอาจจะมีเป็นสไตล์สี่ส่วน
ค่ะ จ้า
ห้าส่วน
จ้า
ขายาว
จ้า
ลูกค้าจ๋าค้าค้ามานะคะลูกค้าจ๋าค้าค้ามาแต่ว่าแบรนด์ Gap จ้าอ่ะ
ป๊าด
Gap มีมา Uniqlo มีมานะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์ก็จะเยอะๆหน่อยนิดนึง
จ้า ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงสเวตเตอร์ใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกกลุ่มใส่ได้ทุกวัยนะคะแล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
คะคะมานะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีค้ามานะคะ สีเทาสีน้ำตาลสีดำนะคะ สีกรมสีแดงนะคะ ลูกค้าจ๋ามีค้าสีสันมาเลย แต่ยังคงเป็นเนื้อสเวตเตอร์นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อสเวตเตอร์ ใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ใส่นอนใส่เล่นใส่อยู่บ้านใส่ลำลองได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะดิสนีย์มีมาค่ะ
ป๊าด
ดิสนีย์มีมา
ค่ะ
Uniqlo มีมา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าดูค่ะผ้าของเขาใหม่จริงค่ะ Uniqlo อีกแล้วจ้ะ
ค่ะ ป๊า
เฉพาะ Uniqlo กินขาดซะแล้ว
ด ยูค่ะ
Uniqlo กินขาดซะแล้วเนื้อผ้าอุ้ยได้เลยอ่ะ
ค่ะ อุ้ยได้เหมือนกัน
อุ้ยได้เหมือนกันใส่แบบว่าสบายสบายเป็นเนื้อผ้าที่นิ่มๆค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องเอาไปซักเอาไปรีดนิดหนึ่งนะค
ค่ะ ค่ะ
คอตตอนมีไหมคะ
ะ
เป็นงาน ยู เอส ค่ะ ลูกค้าสอบถามมา
อันนี้ Uniqlo ค่ะ ตัวไหนคะลูกค้าตัวเสื้อหรือกางเกงคะ ถ้าเป็นเสื้อคอตตอนงาน ยู เอส ไม่มีนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าที่สอบถามเข้ามาสามารถทักหาแอดมินได้
จ้ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นตัว cotton ลูกค้าจ๋าส่วนมากตอนนี้เราจะมีเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาเรายังไม่มีนะคะลูกค้าจ๋ายังไม่มีนะจ๋าแล้วก็จะมีเป็นงานรวมไหมคะที่งานรวมไหม
ค่ะ อันนี้ Adidas นะคะ
อ่ะเป็นงานรวมแต่ว่าตอนนี้สินค้ายังหมดอยู่นะคะลูกค้าจ๋ายังหมดอยู่นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือนะคะลูกค้าจ๋าเวลาเราอธิบายลูกค้าอาจจะเห็นภาพไม่ชัดลูกค้าสามารถทัก inbox หาแอดมินโดยตรงได้เพื่อขอลิงก์สินค้าได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหรือติดต่อพนักงานโดยตรงได้นะคะหลากหลายเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจนะคะลูกค้าสามารถติดต่อพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าอ่ะมวลนี้เป็นกางเกงสเวตเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสเวตเตอร์นะคะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบายนะคะอ่ะพูดคุยกันมาก่อนได้ค่ะลูกค้าจ๋าสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเป็นหมวดอื่นๆนะคะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าที่สอบถามเข้ามาลูกค้าจ๋าสามารถทักหาแอดมินได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะยูค่ะ
อายูเหมือนกัน
ยูนี่คือ
Uniqlo จะเยอะๆหน่อยลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้แต่เราไม่แน่ใจว่ากระสอบใหม่จะเยอะจะน้อยนะแต่ว่าถ้ารับเป็นกระสอบนี้ได้ชัวร์ๆ Uniqlo อีกแล้วจ้า
จ้า จ้า ค่ะ ป๊า
ลูกค้าจ๋า Uniqlo จะเยอะๆหน่อยอ่ะโทนสีดำสไตล์แบบนี้ก็มีมาอ่ะอันนี้เป็นของพูม่าพูม่ามีมา Gap มีมา Uniqlo มีมาลูกค้าจ๋าหลากหลายถือว่าหลากหลายค่ะนางค่ะต้องแจ้งก่อนเลยว่าหลากหลายแล้วก็คละไซส์มาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีกันอีกรอบนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอันนี้ จี ยู จ้ะอ่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าพี่เอล
ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วเป็นทรงอันนี้
ทรงอะไรคะ
วิเป็นทรงกระโปรงหรือว่าทรงคูลอตก็ได้
ได้โอ้ได้เลยอ่ะแล้วเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์
วิสวย ค่ะ
แต่ยังคงเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์
จ้ะ
นะคะลูกค้าจ๋าขาขาแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าขาขาแล้วกันขาทรงขานะลูกค้าขาขาขามานะคะ
ใช่ค่ะคละทรงขานะคะลูกค้าจ๋ามีขาจ้ำนะคะมีคล้ายๆกับห้าส่วนนะคะลูกค้าจ๋ามีขามาขายาวมีมานะคะลูกค้าจ๋ายาวมากยาวน้อยยาวส่ำใดขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านนะคะ
ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับขนาดความสูงของลูกค้าแต่ละท่านนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าจ้าชอบกระสอบนี้เอฟได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะสิน้ค้าเรามีพร้อมจะส่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได ค่ะ จ้ะ
ในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะลูกค้าค่ะคุณภาพเกรดเอนะคะจี
ค่ะ
ยู จ้า
ป๊าด
อ่า จี ยู ก็ตามกันมาติดๆค่ะนางค่ะ
ค่ะ
จี ยู ก็ใช้ย่อยนะคะไม่สะบัดต่อเลยอะ
สะบัดแล้ว
ไม่ไปเลยล่าสุดไม่ไปแล้วนะคะลูกค้าจ๋าไม่ไปแล้วนะคะ
ไม่ไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าหมวดนี้มือสองคัสเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอผ้าเป็นขุยเอวยางย้วยยางตายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะนางขาขอคนละหนึ่งตัวสุดท้ายขอปิดท้ายด้วย
ค่ะ
Uniqlo จ้า ลูกค้าจ๋า Uniqlo เยอะมากบอกได้คำเดียวคุ้มมากอ่ะ อันนี้ประมาณการนะคะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงสเวตเตอร์นะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบสี่บาท
ห้าสิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ